ດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີໝົດສູ່ໝ່ອງສູ່ບ່ອນ ໝົດ ມາພໍ້ກັນອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ກັບນ້ອງມວຍພີ່ນ້ອງ ກັບຊ່ອງນ້ອງມວຍ. สาวจ่อย สาวจ่อย ไหวบ่? ไปได้ไหมเฮ้ย ลงไปย่างนำก้นฮะ บัดอะไรแล้วก็เปลี่ยนปั๊บโลด.
เอาย่าง
เจ้าแล้วเป็นหยัง
เจ้าสบายดีพี่น้อง
มื้อนี้บ่าวขวัญสิมา
ไถนา
ฮຽนไถนาพี่น้อง อยู่บ้านโนนสูงพี่น้อง
ไอ้ข่อยไถก่อนเจ้าได้
น้องมอสเด้ ไผสิเป็นคิวที่ 2 บัดนี้
ข่อย ข่อย นั่นก็ต้องเป็นข่อย
ทีมงานขยันพี่น้อง
ครั้งแรกของบ่าวขวัญสิเป็นจั่งใด ไปเบิ่งกันพี่น้อง
จ่อยไถแล้วข่อยไถแน่เด้อ เป็นได้อยู่นะ เป็นแต่เฮิงละได้นี่นะ ไถนา
เอาเฮ้ย เอาลงไปย่างนำก้น อย่าเอา อย่าเอาให้มันหมดเลย
เป็นไดสาวจ่อย เป็นได เขยหล่าย่างนำพี่น้อง
ย่างก่อน
ย่านสาวจ่อย
ย่างเป็นหมู่เพิ่น ย่านเพิ่นเหงา
ย่านเพิ่นเหงา
ตามโลด ตามโลด
ภาพบ่ชัดบ่คมก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มื้อนี้สาวจ่อยจัดหนักจัดเต็มพี่น้อง ทีมงานคนขยันพี่น้อง
อยากไถเพิ่นว่า อยากไถก็ให้เพิ่นไถ
เตรียมไถไฮ่ไถนาไว้พี่น้อง ตกกล้า
บ่ต้องให้มันเข้าไปใกล้กัน
เข้านาไฮ่นานากันจังซี่แหละพี่น้อง
ชีวิตประจำ
ชีวิตชาวนา
ชีวิตชาวนาคือเฮาเนาะ ถึงฤดูแล้วก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วก็บัดนี้ยามแล้งก็ คันคนบ่นะก็ไปกรุงเทพฯ กรุงไทยเนาะ
แม่น ไปหากรุงเทพฯ หาตัดอ้อย ขุดมัน แล้วแต่วิถีชีวิตไผมันพี่น้อง
วิถีชีวิตแต่ละคนมันบ่คือกัน
บ่คือกัน
แต่สำหรับเฮาตอนนี้ โอ้ย เตรียมแฮงเตรียมใจไว้โลด
เตรียมใจเฮ็ดนาพี่น้อง
บ่าวขวัญสิลงมือแล้วบ่พี่น้องนี่ รอท่าลุ้นพี่น้อง บ่าวขวัญเพิ่นสิเป็นหรือบ่เป็น เพราะว่าปีนี้สิได้เฮ็ดนาผัวและเมียพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่นก็บ่เคยไถนาดำนาจักเทื่อดอก บ่าวขวัญก็ สาวจ่อยนี่เก่งอีหลี สาวจ่อย เป็นหมดทุกอย่างเลยเนาะ
มาคุมพี่น้องเพื่อนนี่ มาคุมทีมงาน คุมสาวจ่อยพี่น้อง
ผู้บ่เป็นเพิ่นย่างนำก้นก็ได้ว่าเฮียให้สาวจ่อยสอน ลองอันขับเบิ่งดูเฮ้ย ใกล้สิเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไฮ่นี่สาวจ่อยเพิ่น ไฮ่นี่สาวจ่อยจัดการผู้เดียวเลยนะ <laughs> เก่งๆ สาวจ่อย ยังบ่ทันฮอดคิวบ่าวขวัญพี่น้อง ไปไหมเฮ้ย วิ่ง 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 ใกล้สิฮอดคันแล้ววันนี้ <laughs> บ่าวขวัญลงมือแล้วพี่น้อง สิรอดหรือบ่รอด เบิ่งไว้นำกันพี่น้อง เริ่มไถแล้วพี่น้อง รอดบ่เนี่ย เจ้าสิรอดบ่เนี่ย ห้วย ได้อยู่บ่ ดีๆ ได้เอ้ย <laughs> มันแคมคันแล้วก็คันเอาบ่ได้แล้วก็ให้ปูติครึ่ง ยังไม่ครึ่งบ่ได้เฮ้ย ມັນຮອດຄັນ ລຸງໄຂ່ເພິ່ນມາສອນຄັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຂວັນກັບສາວຈ່ອຍຍອມ <laughs> ສອນຄັນບໍ່ເປັນພີ່ນ້ອງ. ບ່າວຂວັນກໍບໍ່ເຄີຍໄຖນາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດແນວໃດແຫຼະ ກໍຮຽນໄປ ຮຽນຂັບຮຽນໄຖບ້ານໂນນສູງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍຄືຊິພໍເປັນພໍໄປໄດ້ຢູ່ດອກ ເບິ່ງເພິ່ນຂັບກະ. ແປງໄຖພີ່ນ້ອງ. ອ່ະ ໄຖຂັດຂອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາກາດມື້ນີ້ກະທ່ຽວແດດທ່ຽວບົດຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ອາກາດກະດີຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີລົມຢູ່ ມີລົມພັດຢູ່. ນາໄຮ່ນີ້ບ່າວຂວັນກັບສາວຈ່ອຍຈັດການບໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເຮີ້ຍ ອ່ະ ໃຫ້ມັນຮອດເກົ້າແລ້ວກໍຈົບຄລິບ ຈັບ. ທາງໜ້າກໍຫວ່ານເຂົ້າພີ່ນ້ອງ ຫວ່ານກ້າ ສອງຕາທາງເທິງກະຂາດແລ້ວເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ກໍເລີ່ມຂາດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄຮ່ຕົວນີ້ກະ ປ້າ ສາວແຄດ ວ້າວ ຄັກໆ ເກັ່ງອີ່ຫຼີປ້າ. ເຈັງໄປເລີຍ. ສາວບົວນີ້ຍອມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ทางน่ะบ่าวขวัญเพิ่นกะสระน้ำพี่น้องเอ้ย บ่อนใดมันแห้งมันอันน่ะกะสระใส่เนาะ โอ้ ไคแน่แต่บ่แดดเนาะ ใส่เสื้อแขนสั้นโส่งขาสั้น
น้องเอ้ย สุดจำเป็น
บรรยากาศก็เป็นใจแท้ๆ ว่าซั่น พี่น้อง มาฮอดนี้สาวหมวยก็สิได้ลาคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง สำหรับผู้ใดที่เข้ามาติดตาม เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมกะติดตามไปต่อไปเด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้สาวหมวยเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ กดติดตามกันรัวๆ เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณล่วงหน้าพี่น้อง สบายดี